อยากขอบคุณ ความทุกข์ที่เธอได้ทำความเจ็บช้ำที่มันกระหน่ำ ให้เรียนรู้และเข้าใจ
ค่ะกลับเข้าสู่รายการภาพหลงยุคนะคะ รายการที่จะพาคุณย้อนวันวานนะคะ ไปชมภาพเก่าๆที่มีความทรงจำหวานๆมาให้เล่าขานได้หายคิดถึงกันค่ะ วันนี้เราได้รับเชิญจากแขกพิเศษเลยเนี่ยนะคะ ได้รับเกียรติมากนะคะ คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองขอบคุณมากค่ะ ที่ให้เกียรติรายการเรานะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการภาพหลงยุคค่ะ
ดีใจมากครับ
ค่ะมีภาพอะไรหลงยุคที่พี่แท่งประทับใจบ้างคะ
ครับ ก็หลายภาพฮะแต่ลืมไปแล้วฮะ
เหรอคะ
ครับไม่แต่ตอนนี้ปัญหาคือว่า <laughs> ลืมไปหรือเปล่าว่าจริงๆนี่รายการผม
รายการคุณอันนี้เหรอคะ
ครับผมภาพหลงยุคนี่รายการผมครับ คือผมเป็นพิธีกรคุณเป็นแขกรับเชิญแล้วคุณเข้ารายการแทนผมได้ไงเนี่ย
อ๋อดิฉันไม่รู้ดิฉันนั่งผิดไงคะพอดิฉันนั่งตรงนี้ปั๊บดิฉันก็ต้องสวมวิญญาณเป็นพิธีกร
วิญญาณพิธีกรล้นเหลือมาก
ดิฉันผิดที่ใช่ไหมคะ
ครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตมาเป็นแขกผมหน่อยแล้วกันนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
โอเคครับผมงั้นต้องมานั่งตัวนี้ครับ
ย้ายที่กันก่อนนะคะ
ครับผมครับผมเชิญครับ
ได้ใกล้ชิดกับเธอก็พอ
ถ้าจะพูดถึงเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง เชื่อว่าหลายคนคงยังไม่ลืมเธอคนนี้แน่นอนแหม่ม คัทลียา แม็กอินทอช สาวสวยหน้าหวานตำนานนางเอกสุดฮอตในยุค 90 และเป็นคู่ขวัญของพี่แท่งคนนี้ เข้าวงการจากการถ่ายแบบ และเป็นนางเอกโฆษณา ก็จะมาเล่นละครเรื่องแรก เพื่อเธอในปีพุทธศักราช 2537 ซึ่งหลังจากนั้นก็ทำให้ชื่อของแหม่ม คัทลียา แจ้งเกิดโด่งดังเป็นพลุแตก กลายเป็นนางเอกขวัญใจมหาชน ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหน เป็นพิธีกรรายการใด ก็จะได้รับการต้อนรับอย่างถล่มทลาย วันนี้เราจะไปย้อนตำนานวันวานภาพเก่าๆที่หลายๆ คนคิดถึงกับเธอคนนี้กันเลยครับ
ฉันกลัวเธอบอกเธอออกไป
ขอต้อนรับครับคุณคัทลียา กระจ่างเน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตร สวัสดีครับท่านผู้ชมแหมคิดถึง
ใช่ไหมคะหันมาทางนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ถูกกันอย่างนี้
ครับ แหม คือจะมีจดหมายส่งมาเลยทางรายการว่ามีคนไหน หลงยุคที่เราคิดถึงกันบ้าง
เดี๋ยวไอ้เรื่องหลงยุคไม่ว่าแต่รายการคุณยังรับจดหมายอยู่เหรอคะ เดี๋ยวนี้เขาส่งกันเป็นอีเมลเป็นไลน์เลยแล้ว
นี่ไงไม่รู้ไงรายการผมคลาสสิก <laughs> วันนี้นะครับมีภาพหลงยุคนะครับของคุณคัทลียาหลายๆภาพในอดีต
ค่ะ
นะครับแห่งความทรงจำและความประทับใจมาให้เราได้หายคิดถึงกัน
จ้ะ
นะครับก็เลือกเฟ้นเลือกสรรมาเลยตั้งแต่วัยเยาว์เลยจนถึงปัจจุบัน
เยอะมากนะ
มีภาพเซอร์ไพรส์ด้วยตอนท้าย
มวนท้องแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มมวนท้อง
เดี๋ยวจะมาดูว่าวันนี้เราจะเซอร์ไพรส์แขกรับเชิญของเราได้หรือเปล่า
ค่ะ
และก็มีภาพประทับใจแห่งความประทับใจของคุณคัทลียาด้วย
ได้ค่ะแหม่มเฉยๆได้ไหมดูทางการเนาะ
นะครับ นะฮะ
หรือไง
<laughs> ได้
ถ้าจะเรียกชื่อต้องเรียกนามสกุลยาวด้วยเลยอ่ะภาพก่อน
ครับผมเอาละฮะเริ่มจากภาพแรกนะครับวันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษของผมนะครับ
ครับ
นะฮะผมมีภาพแรกภาพนี้ฮะ
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ตอนเบบีกันเลย
ค่ะ
อันนี้คุณแม่
นี่คุณแม่นะคะ
ครับ
นี่พี่วิลลี่นี่แหม่ม
ครับ ครับ
เหมือนเนซี่เนาะ
ใช่
เหมือนไหม
เหมือน
อายุเท่าๆน่าจะประมาณใช่น่าจะประมาณเท่าเนซี่ประมาณ2
ไล่ๆกัน
ขวบ 3 ขวบอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ไปไหนยังไงมากัน
อันนี้คุณพ่อพาไปเที่ยวอังกฤษ
อืม
และนี่มันก็จะมีตรงลานเขาเรียก Trafalgar Square ก็จะเป็นลานที่เขาแบบมานั่งเล่นกันมาถ่ายรูปนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วก็จะมีนกพิราบเยอะมากก็มาให้อาหารมันก็จะบินมาเต็มเลยและนี่คือแหม่มกลัวนกพิราบไม่ชอบ มันมาเยอะมากอะ
อ๋อ ฮะฮะ
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ชินอะ
ครับ
สังเกตได้นะคะว่าสองคนนี้เนี่ยพ่อแม่รักไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
คนนี้ใส่สูทตัดเสื้อมาอย่างดีกางเกงเข้าชุดคนนี้กางเกงชมพูรองเท้าขาวเสื้อฟ้าอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าชุด
<laughs> น่ารักตามเด็กผู้หญิงก็ต้องสดใสอย่างนี้สินะไม่ได้เนียบอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ดูสุภาพน่ารักนะฮะอยู่ที่ลอนดอน
ค่ะ เรียบร้อย ลอนดอนค่ะ
นะฮะตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ3ได้พี่แท่งแบบว่านะ 3
3 ขวบตอนเด็กเป็นคนยังไง
เป็นคนเรียบร้อยมาก
เหรอ
ใช่นั่งพับเพียบเล่นหม้อข้าวหม้อแกงคนเดียวว่ามารยาทอะไรทุกอย่างต้องสวัสดีไหว้เดินห้ามเสียงดังลงบันไดต้องลงด้านข้างอะไรแบบนี้ค่ะคุณแม่เจ้าระเบียบมาก
ฮะ
เช้าแม่ส่งเย็นแม่รับอย่างเงี้ยค่ะ
มีแอบซนอะไรไหมแบบ ไปแกล้ง
แอบซนเหรอ
หมูแกล้งหมาแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ย
ไม่เรารักสัตว์มากเราไม่แกล้งแต่มีแบบว่า
โอ้ไม่แกล้ง
<laughs> มีห้องพระ
ฮะ
แล้วพอผู้ใหญ่ไม่อยู่ช่วงปิดเทอมก็จะไปจุดเทียนกันอย่างเงี้ย
ฮะ แล้วไฟไหม้เหรอ
เล่นไม่ขีดเล่นไม่ขีดไม่ไหม้
อ๋อ
ไม่ถึงกับไหม้สิแต่ก็เล่นไม่ขีดเล่นไม่ขีดอุ้ยจุดเทียนจุดเทียนอุ้ยไฟรั่วไฟอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่า
ตกใจ
ก็กลัวเนี่ยแม่ก็บอกว่าไม่ได้
แค่นั้น
นั่นคือวีรกรรมสุดๆแล้ว
ก็ถือว่า เยอะแล้ว
ใช่
อ๋อฮะครับผม
เรียบร้อยไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไรค่ะเป็นเด็กเรียบร้อยพี่วิลลี่ซนแต่จะไม่ชวนแหม่มเขาก็จะมีแก๊งเพื่อนเขาในแถวแถวบ้านอ่ะเป็นเด็กผู้ชายเวลาช่วง
อะ ไม่พาเราไป
ไม่พาเราไปเราก็นั่งเล่นน่าสงสารเป็นเด็กแบบเหมือนเด็กมีปัญหาน่าสงสารเล่นคนเดียวเล่นหม้อข้าวหม้อแกงนานๆจะพี่เลี้ยงเดินผ่านทีก็แบบก๋วยเตี๋ยวไหมจ้าก๋วยเตี๋ยวสักชามไหมจ้าเล่นอยู่คนเดียว
เอา มีชื่ออะไรแปลกๆไหมนอกจากแหม่มเพื่อนเรียก
ถ้าเกิดโตขึ้นมาหน่อยนะ
ครับ
ประถมมัธยมก็จะมีเรียกฝรั่งดองเรียกไอเด็กฝรั่ง
ตอนไหน
ป.3 ป.4 อย่างเงี้ยพี่แท่ง
เหรอ
โรงเรียนที่เราเรียนเนี่ยมีสองฝั่งมีฝั่งไทย
ฮะ
แล้วก็มีฝั่งอังกฤษเป็นโรงเรียนเดียวกัน
ครับ อ่า
แล้วแต่ว่าใครจะเลือกเรียนฝั่งไหนแหม่มก็เรียนฝั่งไทยมาถึงป.4 แล้วพอป.4
อ่า
เนี่ยก็ข้ามฟากเขาเรียกฝรั่งดองไอแหม่มกะปิ
ฉายาเรา
ไอเด็กฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราเคยตั้งชื่อให้เพื่อนคนอื่นไหม
เราเรียกชื่อพ่อแม่เขาเลย
เรียกว่า ร้ายอ่ะ
ไม่เขาก็เรียกกันทั้งนั้นเขาก็เรียกชื่อพ่อแม่เรา
เออ <laughs> เขาเรียกอะไรพ่อแม่เรากัน
เฮ้ยสมศักดิ์มานี่สมศักดิ์
<laughs> พ่อฉัน
อ้าวเหรอฉันไม่
เยนี่นี่
รู้ อ้าวจริงเหรอฉัน
พ่อฉันชื่อสมศักดิ์
ไม่ได้ตั้งใจ
ชื่อมีเป็นล้านชื่อทำไม
พ่อชื่อสมศักดิ์จริงเหรอพี่แท่ง
อ๋ออะไรเบื่อจริง
หนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษ
โอ้โห ไม่น่าถามเลย โอเค ดูภาพต่อไปดีกว่าเลิกคุยเรื่องชื่อ
ค่ะ
เอามาดูอีกนะฮะรูปนี้นะครับ
โอ้โหนี่แหละ
เข้าสู่อีกวัยหนึ่งแล้วเลยป.4 ยัง
ประมาณน่ะใกล้ๆป.3 ป.4 แล้วค่ะอันเนี้ย
ตอนนี้นะฮะ แล้วนี่คือหน้าตาคนเรียบร้อยเหรอ ที่พูด present มากับภาพแรก พับเพียบหรืออะไรเงี้ย
พี่แท่งก็เรียบ คือเรียบร้อยแต่หมายความว่ามันก็มีความซนแต่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหหนีแม่ออกไปเล่น
มันก็หน้าตาเฮี้ยวมากรูปนี้นะฮะน่ารัก
แต่มันสังเกตมาพี่แท่งเนี่ยมันจะมียุคนี้แบบช่วงหนึ่งของคนน่ะที่ฟันก็หลอผมก็แหว่งอะไรเงี้ยฟันหลอ
อันนี้ฟันหล่อ คือไม่ยอมยิ้มก็
ไม่ยอมยิ้มอายฟันหลอค่ะ
อย่างเงี้ย มีแววไหมว่าเฮ้ย จะเป็นนางแบบนางเอกอะไรเงี้ย
ไม่มีแววไม่มีไม่
ไม่สวยเลยเหรอ
ดำด้วยนะตอนเด็กๆก็พี่วิลลี่ก็ล้อตลอดก่อนเข้าปากซอยหมู่บ้านปัญญาจะเป็นดงกล้วยเยอะๆ
มีด้วย
พอผ่านไปทีไรพี่วิลลี่ก็จะบอกว่าเนี่ยฉันสงสารเธอนะเพราะว่าแม่เก็บเธอมาจากตรงนี้ เก็บมาจากดงกล้วยแล้วโกรธมากโกรธทุกครั้ง
ผ่านทีไรก็เนี่ยแหละ
ดงกล้วยเนี่ยเก็บมาจากดงกล้วย
เนี่ยบ้านเก่าเธอ
แล้วเราก็แบบ จริงเหรอหรือว่า
จริงเหรอ พูดบ่อยๆนะ
แอบมีนะแอบมีคิดเหมือนกันว่า ใช่ป่ะเนี่ยเพราะว่าพี่วิลลี่เขาดูเป็นฝรั่งมากและแหม่มเนี่ยจะดูไทยมากกว่าเขาเยอะ
ฮะ
แต่ตอนนี้ไม่เชื่อแล้วหลอกอะไรก็ไม่เชื่อหรอก
<laughs> ครับเข้าสู่อีกหนึ่งภาพภาพนี้นะวัยรุ่นแล้วนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
โอ้ยยาย่าเลยนะบอกให้
ว่าไม่ได้คล้ายกันอยู่นะ
ขายได้นะ
มีคนบอกไหม
มีเยอะเลยค่ะ
เหมือนน้องยาย่า
ใช่น้องยาย่าเหมือนแหม่ม
ฮะแล้วน้องเคยได้เจอน้องยาย่าไหม
เจอนางน่ารัก
แล้วน้องยาย่าว่าไง
ค่ะพี่แหม่ม
เขารู้จักพี่แหม่ม
เขารู้จัก
แล้วรู้ไหมว่าเฮ้ยมีคนบอกเขาเหมือนกันว่า
มีคนบอกเขาเหมือนกันค่ะใช่ว่าเหมือนกันแล้วเขาบอกดีใจจังเลยได้เจอเขาพูดเขาน้องเขาก็น่ารักเขาก็พูดจาดีอ่ะ
ฮะ
ภาพนี้ถ่ายแบบหนังสือแพรวสุดสัปดาห์จำได้เลยค่ะ
ทำอะไรมา อืม
เพิ่งถ่ายแบบแรกๆแต่ถามว่า ชิ้นแรกไหมไม่ใช่นะแต่ก็ประมาณชิ้นที่2หรือชิ้นที่3
ครับ
เขาเจอพี่วิลลี่ก่อน
ครับ
และบางทีเวลาพี่วิลลี่ถ่ายแบบเสร็จคุณแม่ไปรับแหม่มก็ติดรถไปด้วยเขาก็เริ่มเห็นก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะมีหนังสือติดต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆถ่ายเล่มนั้นเล่มนี้ถ่ายแพรวดิฉัน
เริ่มรู้จักกันละ
เริ่มแล้วก็เริ่มมีหนังโฆษณา
โฆษณาตัวแรกในชีวิต
โฆษณาตัวแรกในชีวิตคือนมเปรี้ยวไทยเดนมาร์ก
ต้น
อ้าวแมม
มีความสุขดีเหรอ
ก็ ดี
ที่นี่สวยขึ้นตั้งเยอะนะ
จริงแฮะ สวย
รูปร่างดีๆสำหรับอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ
แมมมาคนเดียว
เปล่า
นั่นคือชีวิตนะฮะวัยรุ่น
ค่ะ
นะครับของแคทริยานะครับมาสู่อีกหนึ่ง
อีก
ภาพ
หนึ่งช่วงชีวิตเหรอ
หนึ่งช่วงชีวิตถ่ายแบบถ่ายโฆษณา
ค่ะ ค่ะ
ตามสเต็ป
ละคร
รวมมาให้หมดเลย
อุ้ยพระเอกเขาดังมา
<laughs>
กที่ดิฉันเล่นกับเขาเนี่ยเขาดังมาก
แหมไม่น่าเชื่อในภาพนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือพระเอกนะลอยออกมาเลยนะ
ใช่ใช่เราต้องยอมเขาอันนี้เราต้องยอมเขา
นี่คือเรื่องแรกในชีวิตเพื่อเธอเข้าวงการครั้งแรกเลย
เพื่อเธอ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในฐานะนักแสดง
นักแสดง
ก็เปรี้ยงปร้างเลย
ก็ยังงงๆอยู่นะ ก็ยังงงๆว่าเหรอหรือว่าเอ๊ะทำไมคนเริ่มรู้จักอ๋อแต่ก็ คือชีวิตแหม่มมันไม่ได้เปรี้ยงปร้างอยู่แล้วมันค่อยๆค่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็พอมาเล่นละคร
ฮะ
ก็รู้สึกว่า มีคนรู้จักเยอะขึ้นแต่คงเป็นเพราะว่าเล่นกับพี่แท่งเพราะพี่แท่งเขาก็ดังมากอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้พูดจริงเราก็คงเค้นแป๊บเป็นส่วนหนึ่งเราก็บอกเหรออ๋อละครอ๋อคนเขาก็ชอบดูแต่ตอนนั้นน่ะคนดูละครเนี่ยจะผูกพันกับ ละคร มาก ถ้าเทียบกับสมัยนี้เพราะว่าละครมันจะ
ฮะ
on air วันละชั่วโมงแล้วมันจะยาวประมาณ
ฮะ
4-5 เดือน
ครับ
มันก็จะอยู่กับคนดูไปนานนึกออกไหมพี่แท่งเกือบครึ่งปีแต่สมัยเนี้ย
เกือบครึ่งปีอ่ะ ที่เขาต้องนั่งดูทีวีกัน
ใช่ที่เขาจะเห็นเราเนี่ยทุกๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
และ ความบันเทิงมันก็ไม่มีอย่างอื่นเนาะ
ใช่มันก็จะเป็นแบบ
ตอนนั้นฮิตสุดก็คือดูทีวีนี่แหละเพราะฉะนั้นทุกคนจะอยู่บ้านแล้วก็ดูทีวี
ใช่ แล้วก็จะดูทีหนึ่งยาวหลายเดือนไงแต่สมัยนี้ละคร วันละ2 ชั่วโมง
ครับ
เดือนหนึ่งก็จบละเปลี่ยนเรื่องใหม่
ยังไม่ทันจะเริ่มดูอุ๊ยอ้าวเขาเลิกไปแล้วพี่
รู้จักกับคุณชานนท์ ผู้จัดการโรงงานคนใหม่ของเรา
ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะปกป้อง แล้วก็ดูแลให้คุณอันมีความสุขที่สุด ตลอดไป
นะฮะ2537ป่ะ
37 38ไหม
นะฮะแถวๆนั้นนะครับนะฮะโอ้โหเรตติ้งดีมากถล่มทลายนะเราก็เลยมีเรื่องที่2ต่อมาด้วยกัน
ค่ะ ใช่
นะครับเรื่องที่2นี่บอดี้การ์ดอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้า
บอดี้การ์ดเจ้าหญิง
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่บอยก็พูดว่าพอมีเรื่องสองเนี่ย
ครับ
เขาก็ทำเรื่องสองตามกระแสจากเรื่องแรกแต่ก็บอกว่าทำใจนะแหม่มมันจะไม่ดังเท่าเรื่องแรกแน่ๆ
ฮะ
เพราะว่าพอเรื่องสองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ drop ลงมาหน่อย
ครับ
อย่าไปคาดหวัง บางทีอาจจะแบบอุ้ยโลกสวยจังเลยเรื่องแรกโด่งดังมากเรตติ้งดีมากคนพูดถึงเยอะแต่พอมีเรื่องสองด้วยกันเนี่ยอย่าคาดหวัง
ครับ ฮะ
แต่กลายเป็นว่าพอเรื่องสอง
ฮะ
ก็ดังมากขึ้นมาอีก
ในที่สุด ตะวันก็จะลับขอบฟ้าแล้วใช่ไหมคะ
แม้ว่าตะวันจะจากไป แต่เรา ก็ได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีค่าที่สุดแล้ว
ส่วนนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องนี้ผมชอบมากเลยไปถ่ายที่นิวยอร์กด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่3 ของเรานะครับ
ใช่
คิดถึง อยู่เต็มหัวใจ แต่ไกลเกินไปกว่าจะเฝ้าดูแล ซึ่งกันเหงาไหมมีเรื่องใดไว้วัน จะมีใครกันอยู่เป็นเพื่อนรับฟัง
รักแท้แค่ขอบฟ้า
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักนะพล็อตเรื่องก็น่ารักพล็อตเรื่องก็ดี
ครับ อันนี้จะสบายๆวัยรุ่นแนว
เกี่ยว
3เรื่องนี้เองก็เลยกลายเป็นคู่จิ้น
คู่จิ้น
<laughs> จริงๆก็มาตั้งแต่เรื่องแรกพอเรื่อง2เนี่ยประสบความสำเร็จอีกนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยถูก จับเป็นคู่กันแท่งแหม่มแท่งแหม่ม
แท่งแหม่มใช่สมัยก่อนก็เรียกคู่ขวัญ
เชยอ่ะ
สมัยก่อนไง ใช่ไหมแต่สมัยนี้ก็คู่จิ้นสมัยนี้ก็คู่จิ้น
ก็ได้ พูดถึงละครเรื่องรักแท้แค่ขอบฟ้าและมีเพลงหลงยุคเพลงหนึ่งเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องนี้
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเอามาฝากท่านผู้ชมให้หายคิดถึงกันด้วยชื่อเพลงว่ากลับมาได้ไหมยังจำได้ป่ะ
น้องผู้หญิงร้องนะ
นะฮะชื่อคุณสมหญิง
น้องสมหญิง
นะฮะเขาร้องเอาไว้เพราะมาก
เพราะแล้วก็เป็นที่
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันเป็นฉากที่แบบว่าพระเอกนางเอกเขาอยู่ไกลกัน
ฮิต
เขาคิดถึงกันคือถ้าใครตอนนั้นในยุคนั้นนะครับอินกับละครเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะมีร้องไห้ขี้มูกโป่งตามแน่นอน
น้ำตาไหลพรากอ่ะ
ครับผมใครยังจำละครเรื่องนี้ได้และยังชอบละครเรื่องนี้พร้อมกับเพลงนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามาให้ฟังกัน กลับมาได้ไหมครับจากละครเรื่องรักแท้แค่ขอบฟ้าครับ
ช่วงเวลาที่ฉันมีเธออยู่เคียงกาย มองทางไหนอะไรก็ดีทุกอย่าง มองฟ้าก็มีดาวแสงสุขใสสว่างความฝันก็ดูไม่ห่างไม่ไกล แต่มาถึงวันนี้ที่เธออยู่ไกลโพ้น มันอ้างว้างสับสนมืดมนหัวใจ มองแสงของดวงดาวมันก็มืดก็จางไป ความเหงามันดูยิ่งใหญ่เหลือเกินทุกสิ่งที่ฉันมี ไม่เห็นจะมีค่า อะไร เมื่อเธอยังอยู่ไกล แสนไกล กลับมาได้ไหม มาอยู่ชิดเคียงใกล้กันให้เหมือนเดิม มาเป็นผู้เดียวที่เข้าใจ กลับมาได้ไหม มาให้ฉันได้รักจนหมดหัวใจ และขอให้เธอไม่ห่างไป อีกเลย